สำนักบูรณาการและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานกอรมน ขอนำเสนอความคืบหน้าเรื่องการดำเนินการเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบทหารกองประจำการแบบสมัครใจเพื่อกรุณาทราบดังนี้ได้มีการจัดประชุมประสานงานและบูรณาการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ได้จัดให้มีการประชุมล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า และ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลเอกอุกฤษ บุญตานนท์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นประธานการประชุมโดยในห้วงที่ผ่านมาได้มีการขับเคลื่อนและดำเนินการในเรื่องการบูรณาการแรงจูงใจภายในกระทรวงกลาโหมโดยการให้คะแนนเพิ่มพิเศษในการสอบบรรจุเข้ารับราชการการเพิ่มสัดส่วนโควต้ารับเป็นนักเรียนทหารการให้การศึกษาที่สูงขึ้นการขอรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์การพิจารณาเพิ่มสิทธิและสวัสดิการด้านอื่นๆเป็นต้น การสร้างแรงจูงใจด้วยความมั่นคงในอาชีพได้มีการจัดการประชุมเพื่อหารือในการขอรับการสนับสนุนให้ทหารกองประจำการเข้ารับราชการในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาสรุปได้ดังนี้คือในปี หกเจ็ด สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะให้โควต้านักเรียนนายสิบตำรวจจำนวน ห้าร้อย อัตราเพื่อเข้าฝึกหลักสูตรระยะสั้นแล้วบรรจุเข้ารับราชการสังกัดตำรวจตระเวนชายแดนการขอรับคะแนนเพิ่มพิเศษในการสอบนักเรียนนายสิบตำรวจส่วนกลางและการขอให้พิจารณาคัดเลือกรับทหารกองประจำการที่ผ่านการฝึกพิเศษซึ่งอาจมีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับงานตำรวจเช่นทหารจากหน่วยรบพิเศษหน่วยทหารม้าหน่วยทหารฝึกสุนัขและสัตว์ต่างเป็นต้นซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะรับเรื่องไปพิจารณาต่อไปข้อเน้นย้ำข้อเสนอแนะของผู้ช่วยผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรในการประชุมครั้งล่าสุด หนึ่ง การพิจารณาทบทวนการใช้สิทธิลดวันรับราชการให้อยู่ที่กรอบหนึ่งปีเป็นอย่างน้อยเป็นการดีทำให้การจัดระเบียบของทหารกองประจำการง่ายขึ้น สอง การนำทหารกองประจำการที่ปลดประจำการไปแล้วและไม่มีอาชีพกลับมารับราชการจะเป็นการเพิ่มจำนวนบุคลากรได้ สาม กรณีทหารกองประจำการหญิงเป็นการเปิดช่องทางไว้ก่อนเนื่องจากประเด็นนี้ต้องมีการแก้ไขกฎหมายโดยมีแนวคิดว่าทหารหญิงสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เหมือนกับทหารชาย สี่ ทหารกองประจำการที่ขอเลื่อนปลดจะขอปลดก่อนกำหนดในปีนั้นเมื่อสอบเข้ารับราชการได้ก็ควรจะให้สิทธิ์โดยไม่ต้องรอปลดตามวงรอบหนึ่งปี ห้า ในห้วงนี้เป็นการสอบนักเรียนทหารตามข้อตกลงในเรื่องสัดส่วนโควต้าและคะแนนเพิ่มพิเศษขอให้ไปซักซ้อมความเข้าใจให้ถูกต้องตรงกันอย่าให้เป็นประเด็นผิดพลาดที่จะส่งผลเสียหายต่อนโยบาย หก ตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสั่งการในสิ่งที่ต้องสนใจสามประเด็นคือประเด็นแรกเรื่องการศึกษาต่อไปจนถึงระดับปริญญาตรีปริญญาโทประเด็นที่สองในเรื่องการเทียบคุณวุฒิโดยสถาบันเทียบคุณวุฒิและประเด็นที่สามเรื่องการฝึกอาชีพและการสนับสนุนเข้ารับราชการในหน่วยงานต่างๆขอให้มีรายละเอียดเพิ่มเติม เจ็ด ความร่วมมือระหว่างกองทัพบกกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นโครงการนำร่องซึ่งจะขยายผลเป็นระดับกระทรวงกลาโหมและกับส่วนราชการอื่นที่มีลักษณะงานใกล้เคียงกันเช่นการเข้ารับราชการเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนพนักงานราชการกรมป่าไม้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นต้น สรุปผลการรับสมัครและคัดเลือกทหารกองประจำการแบบสมัครใจ ด้วยระบบออนไลน์ ปี หกเจ็ด ดังนี้คือ ยอดคัดเลือก ตรวจเลือก แปดหมื่นห้าพัน คน เปิดรับสมัครออนไลน์เพื่อคัดเลือก สองหมื่นเก้าพันแปดสิบเอ็ด คน มีผู้สมัคร สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด คน ผ่านการคัดเลือกเข้ากองประจำการ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละห้าสิบเอ็ดของยอดเปิดรับสมัคร ซึ่งเพิ่มมากขึ้นกว่าปีก่อน สี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็นเพิ่มขึ้นร้อยละสิบหก ในห้วงต่อไป สำนักบูรณาการและขับเคลื่อนการปฏิบัติงาน มีแผนในการจัดการประชุม บูรณาการประสานงานกับส่วนราชการ เพื่อหารือคะแนนเพิ่มพิเศษ ในการสอบเป็นข้าราชการพลเรือน และในเรื่องทางการศึกษาของทหารกองประจำการ